จูบเร็วเร็ว
โอ้ยคนส่งเอสเอสมาเยอะมากนี่
มีใครบ้าง
แจ็คแจ็คสันและก็เซเว่นนะครับพลอย
แจ็คสัน
เออ
ชมพูดีเจพุทธนะครับแบ็คฮยอนนะครับวงเอ็กโซนะครับผมพี่
เออ
เออ
ย่าจาก
อ้า
เอฟ ซี
ยมา
เออ
แล้วก็คุณเตนวง
เลย
เอ็น ซี ที ยู ครับผมคุณวู้ดดี้ก็มีคุณต้นนฤบดินทร์ก็มีนะครับผม
เออ เออ
แล้วก็เอ่ออูอะไรอะ
มี
อูอี้ฝาน
อูอี
อูอี้ฟานนะครับผม
ฝาน
คิมซู
ค่ะ
ถูกต้องครับ
ยอน เอ็ดดี้เรแมน
เอ็ดดี้เรแมน
เยอะเลย
อยากจูบคุณวูดดี้อยากจูบจีดาก้อนอนิงนิรุตอยากจูบเพชรเผ่าเพชรอยากจูบแจ็คแฟนฉันนิกกี้มินาจเอาเป็นว่าทุกคนที่อยากจูบถามว่ารายการเราจะสานฝันให้ไหมคำตอบคือ
เอส เอ็ม เอส คุณที่ส่งมาเนี่ยต้องเติมเงินด้วย <laughs>
<laughs> ก็ไม่ได้สานฝันอะไรแต่
ไม่มีแล้วเพราะคุณส่งมาอย่างเดียว
สนุกสนุก
แต่มันคือความฟินความสุขในยามเช้าเท่านั้น
เลยนะ
ใช่ค่ะ
เองค่ะก็
อ่ะ กลับมาเจอกันพรุ่งนี้นะค
เติมเงินนะครับ ส่งมา
เนวัดดาวมานะคะอย่าลืมนะคะคุณเราอยาก
ะ
เน่เจอหน่อยไฟ
เจอเขามากเลยไม่เคยเจอเขา
เออเดี๋ยวถามเลยนะถามเลยนะ
ดีกว่า
เออ
มันปัญหาเยอะไหมเน่เดี๋ยวผม
เอาคำถามแรงๆเลยนะโอเคป่ะ
เออ
ถามเดี๋ยวจัดเลยพี่
เออโอเคเดี๋ยวคอยดูคอยดู
เออเดี๋ยวรอดู พรุ่งนี้ค่ะวันนี้สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุย เกิดมาคุย รวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วย ติดต่อได้ที่หมายเลขเดียว หมายเลขนี้ครับ
อาจจะยังมีข่าวอีกมากมายที่เป็นข่าวใหม่ที่คุณยังไม่รู้
เราพร้อมอัปเดตทุกเรื่องราวทุกเนื้อหานะครับ เพียงแค่คุณติดตามตรงนี้เลยครับ
กด subscribe ตรงนี้ค่ะคือ
ตรงท้องกิฟต์นะครับ
กดเลยสิครับรออะไร
ไม่ใช่ค่ะ
ตรงลูกอะฮะตรงลูกอะฮะ
ครับกดเลยครับกด
เข่า
กดตรง
เลยครับ
ก็พอ
ลูกอะฮะ
กดเลยครับ
ค่ะเดี๋ยวลูกตกใจ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
กดเลย
กดลูกกดตรงลูกอะฮะ subscribe นะครับกด
โอ้ยงงไปหมดกด subscribe ค่ะคุณเห็นคำว่า subscribe ก็กดแค่นั้นละค่ะยากตรงไหน
กดเลย
กดสิครับ